วพรรณทุกอย่างดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่ฉันต้องการทุกอย่างนะคะ คุณสามารถที่จะกำหนดเห็นหรือว่านิมิตหรือว่าโฟกัสนะคะ สามารถนิมิตเห็นนะคะ ภาษาพระนิมิตก็คือจินตนาการ ภาษาคนก็คือจินตนาการเห็นสิ่งที่คุณต้องการนะ สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ พยายามไม่ใช่พยายามนะคะ คนส่วนใหญ่อะจะไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านเนาะ เหมือนแบบไปสนใจคนโน้นคนนี้นะคะ คนที่ฝึกนะคะ คนที่อยากจะสำเร็จในชีวิตนะคะ ต้องทำตัวเหมือนรถม้าลำปางนะคะ คุณจะต้องนะคะ โฟกัสเป้าหมายของคุณเท่านั้นนะคะ ใส่ใจนะคะ จงเอาจิตมาจดจ่อกับเป้าหมายของคุณ ฟังไม่ผิดนะคะ จงเอาจิตมาจดจ่อกับเป้าหมายของคุณเท่านั้นนะคะ อยู่ในลู่ของตัวเองนะคะ เหมือนรถม้าลำปางนะคะ รถม้าลำปางใช่ไหมวิ่งจนถึงเป้าหมายแล้วคุณค่อยไปสนใจคนอื่น ไปช่วยเหลือคนอื่น เมื่อคุณรวยแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะช่วยคนได้ทั่วนะคะ คุณอยากจะช่วยใครคุณก็ช่วยได้หมดถูกไหม วันนี้คุณยังไม่ถึงเป้าหมายมาสร้างนะคะ วันนี้แม่มัดมาบอกว่ามาสร้างชีวิต ปิดเบาๆมาสร้างชีวิตใหม่ยังไงนะคะ มาสร้างชีวิตใหม่นี่แหละค่ะ ก็คือเปิดเพลงแคนนอนนะคะ ทำอารมณ์ให้ชิลๆ ทำอารมณ์ให้เบิกบานนะคะ ทุกขณะจิตนะคะ แม้กระทั่งว่าการทำงานเราคุณต้องฝึก คุณอยากจะสำเร็จ มันอยู่ที่จิตคุณ มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขทุกอย่างนะ คุณเป็นคนกำหนดชีวิต คุณสามารถที่จะสร้างอารมณ์บูด อารมณ์เสีย อารมณ์เน่า อารมณ์อะไรก็ตามนะ อย่างที่คุณ อย่าเปิดไปเปิดมาสิลูก ไม่เป็นไรน้องนั่งเงียบๆ ก็คือนะคะ อารมณ์ของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะกำหนดได้ว่าคุณจะอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีนะคะ คุณสามารถที่จะเป็นผู้กำหนดได้ อารมณ์คืออนาคตฟังไม่ผิดนะคะ อารมณ์คืออนาคต ถ้าอารมณ์คุณดีนั่นหมายความว่าอนาคตของคุณน่ะดีอย่างแน่นอน คุณเคยเห็นเศรษฐีในประเทศคนรวยในประเทศนี้ อารมณ์เสียไหมคะ มีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านอารมณ์เสียไหมคะนะคะ คนที่จะมีเงินหมื่นล้านร้อยล้านพันล้านเขาต้องอารมณ์ดีเท่านั้นนะคะ อารมณ์ดีเราก็ต้องฝึกนะคะ เราต้องเป็นคนอิ่มเต็ม เราต้องเป็นคนสมบูรณ์นะคะ อิ่มเต็มหมายความว่ายังไง เราอย่าเป็นคนขาด เราอย่าเป็นคนขาดแคลน ขาดแคลนยังไงขอนู่นขอนี่นะคะ เหมือนแบบถ้าเป็นผีนะ นี่แม่มัดพูดให้เห็นภาพเลยเนาะ ถ้าเป็นผีก็คือคุณไม่ทำบุญไว้ก่อน มันก็จะเป็นสัมภเวสี ไปขอส่วนบุญคนนู้นคนนี้เนาะ ไปขอส่วนบุญคนนู้นคนนี้ แคนนอนแม่เดี๋ยวกดแป๊บนึงนะ มันโฆษณาค่ะลูก อ่ะ ไปขอส่วนบุญคนนู้นคนนี้นะคะ ถ้าจิตคุณไม่อิ่มเต็ม คุณ
เปิดเพลงเลย
ไม่เป็นไรแม่เปิดเพลงไม่ได้หรอกก็คือ จิตคุณไม่อิ่มเต็มเนี่ยคุณจะไปขอส่วนบุญของคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ถ้าจิตคุณอิ่มเต็มคุณจะไม่ขอเลยคุณรู้สึก fulfill ไปเลยว่าวันนี้ฉันขับเบนซ์แล้วนะคะวันนี้ฉันมีเงิน100 ล้านพันล้านเรียบร้อยแล้วอยู่ในลูกของตัวเองโฟกัส บ้าในอารมณ์ของตัวเองเท่านั้นนะคะฝันนะคะเหมือนแม่มัสสมัยก่อนยังไม่มีรถนะก็อยากมีรถใช่ป่ะอยากจะมีรถแล้วก็อยากจะขับรถเก่งใช่ไหมคือเราทำงานตอนนั้นทำงานใหม่ๆเนาะเราก็ยังไม่มีรถเราอยากจะมีรถแล้วแม่มัดก็ฝันวันหนึ่งแม่มัดก็ฝันว่าแม่มัดอะขับรถได้จริงๆนะคะขับรถได้จริงๆโดยฝันนั้นอะตอนนั้นก็ยังไม่ออกรถนะก็คือฝันนั้นอะก็คือออกรถได้จริงๆออกรถยังไง เสียงมันเห็นไหม ดนตรีมีส่วนนะคะเสียงมัน
ตรงนี้
เร่าร้อนไป
มันรอไป
หนูไม่ต้องมาก๊อปปี้ <laughs> อ่ะก็คือ ไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ แม่ไปถึงไหนแล้วลูก
ไปถึงจุดหมายสายเปลี่ยนแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอโอเคก็คือการโฟกัสนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวแม่มัดจะลงคลิปนะก็คือการโฟกัสเนี่ยคุณเป็นคนกำหนดอ๋อตอนรถนะแม่มัดก็อยาก
เราพูดเอาต้องพูดค่ะ
ค่ะ ตอนแม่มัดอยากมีรถใช่ไหมตอนนั้นยังไม่มีรถแม่มัดก็ฝันเห็นตัวเองอะขับรถซึ่งแบบขับรถเหมือนรถสปอร์ตรถแข่งอะนึกออกปะ feeling แบบฝันนะนั่นคือการอินจิตใต้สำนึกของเราอินไปแล้วนะคะจนในที่สุดแม่มัดก็ต้องออกรถ แม่มัดก็ต้องออกรถแล้วก็ มีรถเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ อยากได้อะไรคือ โชคดีนะแม่มัดโชคดีที่แบบชีวิตไม่ได้มีพ่อแม่เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตนั่นหมายความว่าชีวิตดิ้นรนด้วยตัวเองนะตั้งแต่เด็กนะคะหาเงินหาทองเรียนก็คือทำให้ตัวเองอ่ะ ต้องแบบมีประสบการณ์นะคะเป็นเด็กทะเยอทะยานก็คือหาเงินหาทองเรียนนะคะก็คือ